สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เอ๊ะมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนครราชสีมาค่ะ
โอ้โคราชลงไปนี่เองเป็นไงเป็นไงมาเห็นพ่อพายแล้วเป็นไง
โอ๊ยรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ มีเรื่องอะไรที่แบบเราเก็บไว้แล้วก็มาบอกพ่อพายพ่อพายช่วยเรา
อ๋อ
ขาดเงินขาดทองพ่อพายให้พ่อพายช่วยให้เราเนี่ยมีเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
ชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อแนนค่ะ
น้องแนน ครับผม เป็นลูกสาว หัวหน้าใหญ่เขาครับผม
<laughs>
เป็นแขก VIP ของ ผู้พันเกษียณแล้วล่ะครับผมเขามาเยี่ยมเยียนอยู่เรื่อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับนะคุณแนน
ค่ะ
ครับผมยินดีครับที่มาเยี่ยมพ่อพาย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้ติดข้อพายหน่อย ติดไหม
พ่อพายนะ ติด
ติดไหมติดข้อพายไหม
เอามาอยู่มุมนี้
มันอยู่มุมนี้ใช่ไหม
มันติดเสา ครับมาครับใช่ไหม
โอเค
มันจะยกสูง น้องหนึ่งสองสาม
สองลูก สองลูกกันเสีย
หนึ่งสอง ตรงสูงเย้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับโอ้โหสวยงามมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับผมสถายกด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อคุณพ่อมหาจำเริญ
สวัสดีครับ สาธุสาธุ สวัสดีครับคุณพ่อเอ๊ะมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากปากช่อง
มาจากปากช่องโอ้โห
แต่ดั้งเดิมอยู่ปทุม
ปทุมจาก VIP เจ้าเก่าเจ้าเดิม ทำโรงทานมา คุณพี่ลิน คุณพี่ชื่ออะไรนะ
เสมอครับ
คุณเสมออดีตทหารผ่านศึก
ไม่ผ่านศึกครับ
ผมไม่ผ่านศึกเลยเดินผ่านเฉยๆ
ไป ก็ผ่านศึกแต่ถ้าเป็นอดีตทหาร
อดีตทหาร
แล้วก็ผ่านศึกครับ
ผ่านศึกครับผม
ครับผม
เป็นไงมาอยู่นี่หลายๆวัน ประทับใจตรงไหนของพ่อพาย
โอ้โหประทับใจทั้งรูปทรงสรีระร่างกายกิริยาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่ส่องออกมาจากตัวท่านนั้น ยิ่งใหญ่ สมกับที่จะได้นำทูลเกล้าขึ้นถวาย ให้ในหลวงรัชกาลที่10ครับ
สาธุสาธุ ปลื้มใจนะปลื้มใจเนาะเห็นแล้วปลื้มใจ
ครับ
สวัสดีครับออกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เป็นไงไม่เห็นพ่อพายแล้ว
สุดยอด
สุดยอดเลย
ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ต้องพูดเลย คือมาเห็น ประการตานะรบเลย
นักรบเนี่ย นักรบเลยเขานักรบเลยมองแล้ว
ครับผมครับผม
เห็นตามันเห็นใจอ่ะเนี่ยเห็นตาเขาเนี่ย
โอ้
ทะลุเลยอ่ะ บอกคณบดีด้วยนะให้เอาพระนเรศมาตั้ง
กำลังอยู่เนี่ยกำลังอยู่เนี่ย
<laughs>
ฝากเลยฝากเลยครับฝากผ่านสื่อเลยครับผม
ก็เนี่ยฝากเลยเดี๋ยวฝากแล้วเนี่ยฝากแล้ว
ให้รูปของ
พระนเรศ
พระ นเรศ มา
มาตั้งให
ตั้งบูชาประดิษฐานอยู่นี่
้ประชาชนเนี่ยเขาเคารพกัน
ครับผมครับผม
เคารพกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
คุณ คงเห็นในไลฟ์อยู่มั้ง คงเห็นในไลฟ์นะครับเจ้านาย ครับผมครับผม
มากลับมา
พี่ อยู่กรุงเทพเหรอ่ะ
พี่อยู่ศรีสะเกษ
อยู่เคยอยู่กรุงเทพไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
บุญสัมพันธ์อ่ะมันไม่ได้เจอกันแล้วบุญสัมพันธ์เรียก่บุญสัมพันธ์
ค่ะคุณสัมพันธ์ใช อืมพี่อยู่ศรีสะเกษ
แนนเพลินไหมลูก
พี่แหม่มพี่แหม่มพี่แหม่ม
นั่งอยู่ก่อนนะ
สวัสดี
ลูก
พี่แหม่ม
ค่
สาวบอกเพลิน
ครับอีกรอบห
ะ
นั่งอยู่ก่อนนั่งอยู่ก่อน
นึ่งอีกรอบหนึ่งเป็นไงอยู่2
<laughs>
วันวันที่สองเป็นไง
วันที่สองก็ยังเหมือนเด
ที่ถ่ายรูปกับ ต้นสมาธิ
ยังิไม่อยากไปไหนอยู่ใช่ไหม
ม ยังไม่อยากกลับแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ
เออ อยู่กำลังใจเป็นกำลังใจกันให้กันนี่นะอยู่ด้วยกัน
ค่ะอืม
ครับผมขอบคุณมากที่อบอุ่นมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เออ มาแต่เช้า
คุณนวดีขอถ่ายคุณนวดีด้วย
ไม่ได้ค้างที่นี่ก็ออกไปนอนข้างนอกกลับมาแต่เช้าครับผม
ผมไม่ถ่ายเลยขอเขามาถ่ายรูปด้วยนะ
ขอบคุณมากขอบคุณพี่แหมม
ผมนี่ผมไม่เคยขอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ